สมองครับหรือหลายคนเรียกว่าสโตรกบางคนเรียกสโตรกครับซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับเป็นโรคที่มีอัตราการตายต่อปีเนี่ยสูงมากครับซึ่งคนที่ป่วยเป็นสโตรกนะครับหรืออัมพาตนะครับแบ่งเป็น2อย่างครับ
ครับที่จะไปเป็น วิดีทัศน์พูดถึงกองทุนนี้นะครับและพูดถึงความสำคัญของเครื่องมือซึ่งแถลงข่าวกองทุนจัดซื้อเครื่องเอ็กซเรย์หลอดเลือดระบบดิจิตอลมอบให้โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์แล้ว
หลายทราบแล้ว ที่มีความจำเป็นเป็นอย่างมากว่าเชียงรายของเราไม่มีแค่เครื่องเดียวที่โรงพยาบาลภูมิ จังหวัดและจังหวัดใกล้เคียง ที่จะมาใช้ตรงนี้ ดังนั้นมีความจำเป็นที่จะ ให้มีเครื่องนี้ขึ้นมา ที่8 กรกฎาคมนี้ ก็จะเป็น มหามงคลนี้ก็ถือว่าเราจะได้มาร่วมกัน ประกาศ
ก็เป็นเรื่องใหญ่เพราะเชียงรายเราไม่ได้มี เป็นจังหวัดใหญ่ มันน่าจะมีมานานแล้วเพราะเราไม่มีตังค์ไม่มีปัจจัย ที่ฝ่ายสงฆ์ ทางท่านผู้ว่า ได้ริเริ่มอันนี้ขึ้นมาภาคสงฆ์ ก็มีความยินดี จะสนับสนุนส่งเสริม เราจะได้คนที่มันเป็นขึ้นมานั้นจะได้ช่วยกันแพทย์ต้องมีแพทย์เป็นผู้
หมอกควันที่ผ่านมา ทำไม PM 2.5 ของเราลดลง เมื่อเทียบกับปีก่อน นี่ก็ได้รับความเมตตานะครับจากคณะสงฆ์ นะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ว่า เราควรจะมีในเครื่องมือที่จะสร้างเสริม โอเคครับ ตอนนี้รัฐเข้ามาเทคโอเวอร์ แต่ในอดีตบรรพบุรุษของเรานะครับเป็นคนสร้าง
จังหวัดเชียงรายแล้วก็ YEC แล้วก็ภาคเอกชนนะครับ ก็ ในส่วนของภาคเอกชนนะครับ จริงๆแล้วก็ มีทั้ง ห้างร้านต่างๆนะครับ ทั้ง ร้านค้าโรงแรมร้านอาหาร หรือแม้การท่องเที่ยวต่างๆครับ จริงๆแล้วก็เราก็อยากจะมีส่วนร่วมเพื่อ สนับสนุนในการจัดซื้อเครื่องเอ็กซเรย์เนี่ยครับ คือ
โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เนี่ยเป็นโรงพยาบาลศูนย์ขนาดใหญ่นะคะเราดูแลประชากรจังหวัดเชียงราย 1,200,000 คนนะคะรวมทั้งจังหวัดพะเยาด้วยนะคะเราเป็นแม่ข่ายของจังหวัดพะเยาแล้วก็ยังมีอำเภอ บางส่วนของเชียงใหม่ด้วยที่อยู่ใกล้เราเช่นฝางแม่อายเป็นต้นนะคะ
ขอบคุณครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับท่านผู้ว่าและท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับ ไม่เอ่ยทุกท่านแล้วกันเนาะนะครับก็เอาง่ายๆเลยว่าคือผมเนี่ยในฐานะทีมแพทย์จิตอาสาเนี่ยก็มีความทุกข์เหลือเกิน มีความทุกข์ใจที่สุดว่า แต่เรา ใช้เครื่องมือนี้นะครับ เครื่องมือนี้เนี่ยจะช่วยเปิดหลอดเลือดนะครับโดยการดูดลิ่มเลือดนะครับโรคนี้มันเกิดจากว่าลิ่มเลือดไปอุดกั้นหลอดเลือด
จัดซื้อเครื่องเอ็กซเรย์หลอดเลือดระบบดิจิตอลเพื่อมอบให้โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เพื่อไปถวายวัดแต่ละวัด ครับอัตรองประเสริฐอยู่ร่วมเป็นเกียรติ วันนี้รองผู้ว่ามาสองท่านบริจาคทั้งสองท่านนะครับประมาณ4เราจะเดินมอบป้ายเพื่อถ่ายภาพนะครับ ครับ เงินเดือนเกือบแสนนะ แพทย์หญิงอัชราละอองนวลพานิชคุณหมออัด ก็เป็นเชิญท่านผู้ว่ารับเช็คเงินสดเพื่อมอบให้กับ ที่สุดท้ายนะครับตอนนี้เป็นทวียนต์เชิญคุณแม่สุขสวัสดิ์ ทวียนต์มาร์เก็ตติ้งจำกัดไทยเชียงรายจำกัดโดยคุณแม่อัญชลีจันทกูล เรียนเชิญครับเรียนเชิญคุณแม่มอบป้าย เติมเต็มวันนี้ให้เป็น5 ล้านครับ อนุโมทนากับท่านสมรพันธ์แพทย์ศิลป์